สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยที่เรื่องราวของมันได้เริ่มต้นขึ้นที่รปภคนหนึ่งที่กำลังไขเปิดช่องแอร์และคลานเข้าไปอย่างลุกลี้ลุกลน เขากำลังหนีและกำลังหวาดกลัวอะไรบางอย่างรปภได้คลานตามท่อแอร์จนกระทั่งมาโผล่ที่ห้องห้องหนึ่งก่อนที่สิ่งที่ตามมาจะจัดการเล่นงานเขาจนสลบไปรปภได้สติกลับคืนมาแล้วพบว่าตัวเองถูกมัดติดเอาไว้อยู่กับแท่นโดยมีเครื่องจักรที่เป็นใบหน้ารูปหมีกำลังมุ่งหน้ามาหาเขาก่อนที่ท้ายที่สุดแล้วรปภจะถูกปั่นหน้าจนแหลกละเอียดจากนั้นภาพก็ตัดกลับมาที่ไม้รปภหนุ่มที่กำลังตื่นนอนไปทำงานหลังจากที่ไม้สูญเสียครอบครัวไปเขาก็อาศัยอยู่กับแอบบี้น้องสาวเพียงคนเดียวของเขาวันนี้ไม้ได้มาทำงานเป็นรปภที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในขณะที่เขากำลังยืนต่อแถวซื้อไอติมอยู่นั้นไม้ก็ได้เหลือบสายตาไปเห็นเด็กชายคนหนึ่งที่กำลังมองหาพ่อและแม่ของเขาก่อนที่จะมีชายแปลกหน้าคนหนึ่งมาลากตัวเด็กชายคนนั้นไปไม้ที่เห็นแบบนั้นจึงได้วิ่งไล่ตามชายคนนั้นไปและจัดการชกหน้าเขาก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่ไม้ที่ตอนนี้ได้ถูกไล่ออกเรียบร้อยแล้วเขาได้เดินทางมาพบกับสตีฟคนจัดหางานที่กำลังนั่งอ่านแฟ้มประวัติการทำงานของไม้สตีฟได้บอกกับไม้ว่าเขามีพฤติกรรมใช้ความรุนแรงอีกทั้งยังชกหน้าพ่อของเด็กต่อหน้าลูกชายของเขาอีกด้วยซึ่งไม้ก็พยายามแก้ตัวว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดเพราะเขาคิดว่าเด็กคนนั้นอาจจะถูกลักพาตัวไปสตีฟได้แสดงความเสียใจกับไม้ว่าดูจากประวัติการทำงานของเขาแล้วมันคงเป็นการยากที่ไม้จะได้รับงานใหม่เร็วๆนี้ก่อนที่สตีฟจะเสนองานงานหนึ่งให้กับไม้ซึ่งเป็นงานรปภเหมือนกันถึงแม้ว่าค่าจ้างอาจจะต้องลดลงหน่อยแต่ไม้จะไม่ต้องเจอผู้คนอีกแล้วซึ่งนั่นก็คือการเฝ้าร้านกะกลางคืนไม้รีบตอบปฏิเสธสตีฟทันควันเพราะว่ากลางคืนเขาไม่ว่างเขามีหน้าที่จะต้องคอยดูแลแอบบี้น้องสาวตัวน้อยของเขาสตีฟจึงได้ยื่นนามบัตรให้กับไม้เผื่อว่าวันหนึ่งเขาเปลี่ยนใจตกเย็นวันนั้นไม้ได้ขับรถกลับมาที่บ้านแล้วได้เห็นประกาศแจ้งเตือนเกี่ยวกับสิทธิในการเลี้ยงดูแอบบี้เขาเดินเข้ามาในบ้านและได้พบกับแม็กพี่เลี้ยงของแอบบี้ที่อาสามาคอยดูแลแอบบี้ตอนช่วงเช้าให้โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายไม้รีบตรงดิ่งไปหาน้องสาวของเขาทันทีแล้วจัดการชวนแอบบี้ให้มากินข้าวด้วยกันแต่ทว่าแอบบี้ก็แกล้งทำเป็นไม่สนใจเขาแล้วบอกว่าเธอไม่หิวไม้ที่หัวร้อนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วจึงได้จัดการหักสีเทียนของแอบบี้แล้วเดินออกมาจากห้องก่อนที่จะเข้านอนไปคืนนั้นไม้ได้ฝันเห็นครอบครัวของเขาในวัยเด็กซึ่งจะประกอบไปด้วยพ่อแม่และกาเลตน้องชายอีกคนหนึ่งของไม้พวกเขาเข้ามาตั้งแคมป์กันในป่าอย่างมีความสุขแต่ในขณะที่ไม้จะไปชวนกาเลตเล่นจานร่อนด้วยกันสายตาของไม้ก็เหลือบไปเห็นกาเลตที่ถูกใครบางคนอุ้มตัวขึ้นรถไปไม้ตั้งใจจะเรียกพ่อกับแม่แต่ทว่ารถคันนั้นก็ขับออกไปแล้วเขาจึงได้ตัดสินใจวิ่งไล่ตามรถคันนั้นไป ก่อนที่ไมค์จะได้เห็นภาพน้องชายของเขาที่หายลับตาไปต่อหน้าต่อตาของเขา ซึ่งนั่นก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมไมค์ถึงกลัวการลักพาตัวขนาดนี้ ไมค์ตะโกนเรียกกาเล็ตอย่างสุดเสียงก่อนที่เขาจะสะดุ้งตัวตื่นขึ้นมา วันนี้เขามีนัดทำข้อตกลงในเรื่องสิทธิการเลี้ยงดูแอบบี้ โดยมีป้าเจนพี่สาวของแม่ที่พาตัวดักทนายความมาด้วย เธอต้องการเรียกร้องสิทธิ์ในการเลี้ยงดูแอบบี้แต่เพียงผู้เดียว โดยอ้างว่าไมค์ยังไม่มีความพร้อมที่จะเลี้ยงดูเด็กคนนี้ได้ ไมค์พยายามเข้ามาเจรจากับลิเลียคนดูแลสถานสงเคราะห์ โดยบอกว่าเขาจะจ้างทนายความเก่งๆมาช่วยสู้คดี แต่ทว่าลิเลียก็แนะนำไมค์ว่า ก่อนอื่นเลยไมค์จะต้องหางานประจำทำให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรก เธอไม่มีทางยอมปล่อยแอบบี้ไปอยู่กับคนที่ไม่มีอนาคตอย่างแน่นอน ตกเย็นวันนั้นไมค์ได้ครุ่นคิดอยู่นาน ก่อนที่เขาจะตัดสินใจโทรกลับไปหาสตีฟตามนามบัตรที่เขาได้รับมา สตีฟนั้นดีใจมากที่ไมค์ตอบตกลงรับงานนี้ ก่อนที่เขาจะอธิบายงานรวมไปถึงที่อยู่ของสถานที่ผ่านทางโทรศัพท์ คืนนั้นไมค์ได้เดินทางไปยังจุดนัดหมายที่เขาเขียนบันทึกมาบนกระดาษ ซึ่งสตีฟได้อธิบายว่าสถานที่ทำงานของไมค์จริงๆแล้ว มันคือร้านพิซซ่าที่มีชื่อว่าเฟดดี้เฟดแบร์เป็นสถานที่ที่ใหญ่โตและโด่งดังมากในยุค แปดสิบ ก่อนที่มันจะปิดตัวลงอย่างน่าเสียดาย เจ้าของร้านที่ยังคงทำใจไม่ได้จึงได้อยากจะรักษาร้านนี้เอาไว้ เขาไม่ต้องการให้พวกคนเมาหรือพวกคนไร้บ้านเข้ามาอยู่อาศัยในที่แห่งนี้ ซึ่งนั่นก็คือเหตุผลของเจ้าของร้านในการทำการจ้างรปภ สตีฟได้อธิบายกับไมค์ต่อว่าถึงแม้ว่าสถานที่แห่งนี้จะดูเก่าแก่ แต่ทว่าระบบรักษาความปลอดภัยของมันยังใช้ได้ตามปกติดี ที่นี่มีกล้องวงจรปิดหลายตัวที่ส่องไปยังสถานที่ต่างๆภายในร้าน เพื่อให้ไมค์จับตาดูทุกอย่างได้โดยที่ไม่ต้องออกเดินตรวจด้วยตัวเอง ถ้าหากระบบไฟเกิดขัดข้องไมค์ก็แค่สับคัทเอาท์แล้วสับขึ้นใหม่ ระบบก็จะรีเซ็ตกลับมาเป็นปกติตามเดิม โดยที่งานของไมค์ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นั่งมองดูจอ และอย่าให้ใครหรืออะไรเข้ามาป้วนเปี้ยนภายในร้านได้ หลังจากที่วางสายจากสตีฟไปแล้ว ไมค์ก็ได้มองเห็นม้วนวิดีโอม้วนหนึ่งในห้องรปภเขาจึงได้ลองเปิดมันดู ซึ่งมันคือม้วนวิดีโอแนะนำการเป็นรปภที่ร้านเฟดดี้เฟดแบร์โดยจะอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในร้าน และรวมไปถึงหน้าที่ต่างๆที่ไมค์จะต้องทำหญิงสาวในคลิปวิดีโอยังแนะนำไมค์ให้ทำความรู้จักกับหุ่นอนิเมทรอนิกซึ่งถือเป็นวิศวกรอัจฉริยะในยุคสมัยนั้น พวกมันสามารถตอบโต้กับมนุษย์ได้และเคลื่อนไหวด้วยแบตเตอรี่ลิเธียม แต่ยังไม่ทันที่ไมค์จะได้ดูวิดีโอจนจบระบบก็ขัดข้องซะก่อน ไมค์จึงได้เดินเข้าไปหยิบชุดรปภที่ห้องล็อกเกอร์ แต่เขาก็ต้องตกใจกับเจ้าตุ๊กตาบอลลูนบอยที่อยู่ภายในนั้น ไมค์ได้หยิบชุดรปภมาสวมและเดินตรวจตาบริเวณรอบๆ เขาเดินฉายไฟจนกระทั่งมาถึงเวทีขนาดใหญ่ โดยที่น่าจะเป็นเวทีของหุ่นอนิเมโทรนิกที่เขาเห็นในวิดีโอ ไมค์จึงได้ทำการลองเปิดผ้าม่านดูแล้วได้พบกับบอนนี่ หุ่นกระต่ายตัวสีฟ้าที่ถือกีตาร์ที่ข้างๆกันมีเจ้าชิกะไก่สีเหลืองที่ถือเจ้าคัพเค้กอยู่ในมือ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเฟรดดี้หมีสีน้ำตาลที่ถือไมโครโฟน นาฬิกาดังบอกเวลาเที่ยงคืนตรงถึงเวลาทำงานของไมค์แล้ว แต่ทว่าไมค์ก็ยังคงนอนหลับอยู่หน้าจอมอนิเตอร์ คืนนี้เป็นคืนแรกที่ไมค์เข้ามาทำงานในร้านพิซซ่า แต่ทว่าเขาก็ยังคงฝันถึงเหตุการณ์ต่อจากครั้งที่แล้ว ในฝันหลังจากที่ไมค์วิ่งไล่ตามน้องชายไป เขาก็หันหลังกลับมาและได้พบกับเด็กแปลกหน้าห้าคน ไมค์พยายามถามพวกเด็กๆว่าผู้ชายคนนั้นคือใคร แต่ทว่าพวกเด็กๆก็ไม่ยอมพูดอะไรแล้ววิ่งหนีไมค์ไป ไมค์จึงได้ตัดสินใจวิ่งไล่ตามเด็กผมทองคนหนึ่งไป แต่ทว่าเขาก็สะดุดล้ม และทำให้เขาตกมาจากเก้าอี้สะดุ้งตัวตื่นขึ้นมาพอดี เมื่อถึงตอนเช้าไมค์ได้เดินทางกลับบ้านแล้วไปเปลี่ยนเวรกับแม็ก เขาไปเช็คดูความเรียบร้อยของแอบบี้ก่อนที่จะเข้านอนไป สายๆของวันนั้นที่ร้านอาหาร ป้าเจนกับทนายความได้มานัดพบกับแม็กรวมไปถึงพี่ชายของเธอ โดยที่ในความเป็นจริงแล้วแม็กนั้นเป็นสายของป้าเจน ที่ถูกส่งเข้ามาดูความเรียบร้อยของแอบบี้ และรวมไปถึงหาหลักฐานข้าวของผิดกฎหมายทุกอย่างของไมค์ป้าเจนต้องการจะทำทุกอย่างเพื่อได้สิทธิ์ในการครอบครองแอบบี้ ซึ่งนั่นรวมไปถึงบ้านและมรดกทุกอย่างที่พ่อและแม่มอบให้กับแอบบี้ด้วย เจฟที่เป็นพี่ชายของแม็กก็เลยบอกกับป้าเจนว่า ตอนนี้ไมค์ได้งานใหม่เป็นรปภเฝ้าร้านพิซซ่าร้าง ซึ่งนั่นทำให้โอกาสการเลี้ยงดูแอบบี้ของป้าเจนน้อยลงไปอีก เจฟจึงได้เสนอว่าเขาจะไปป่วนร้านพิซซ่าเพื่อทำให้ไมค์ถูกไล่ออก โดยแลกกับเงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์ที่ป้าเจนจะต้องจ่ายให้กับพวกเขา ซึ่งแน่นอนว่าป้าเจนตอบตกลงทันทีและบอกให้เจฟเริ่มแผนการได้เลย เวลาได้ล่วงเลยมาจนกระทั่งถึงคืนที่สอง ไมค์ยังคงนอนหลับอยู่ตรงหน้าจอมอนิเตอร์เหมือนอย่างเคย ภาพในจอมอนิเตอร์เผยเห็นว่าเวทีขนาดเล็ก ได้มีหุ่นอนิเมทรอนิกตัวหนึ่งที่หายออกไปจากที่นั่น สังเกตได้จากเงาของมันน่าจะเป็นฟ็อกซี่สุนัขจิ้งจอก คืนนี้ไมค์ยังคงฝันเห็นพวกเด็กๆทั้งห้าคนอีกแล้ว ซึ่งไมค์ก็พยายามถามพวกเขาซ้ำว่ารู้จักคนขับรถคนนั้นไหม แต่ทว่าพวกเด็กๆก็พากันวิ่งหนีไป ครั้งนี้ไมค์จึงได้ตัดสินใจวิ่งไล่ตามเด็กผมสีแดงแทน แต่ทว่าเด็กผมสีแดงก็หันกลับมาแล้วใช้ตะขอเกี่ยวแขนของไมค์ ซึ่งนั่นก็ทำให้ไมค์ได้รับบาดเจ็บจนสะดุ้งตัวตื่นขึ้น ไมค์สังเกตเห็นว่าจอมอนิเตอร์รวมไปถึงกระแสไฟฟ้าเกิดความขัดข้อง เขาจึงได้จัดการสับคัทเอาท์ปิดไฟและเปิดไฟขึ้นมาใหม่ เมื่อไฟฟ้ากลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วไมค์ก็สังเกตเห็นจอมอนิเตอร์ ที่ตอนนี้มีตำรวจสาวคนหนึ่งมายืนเรียกเขาอยู่ที่หน้าประตูร้าน ไมค์ได้ออกไปให้การต้อนรับเธอ และได้ทำความรู้จักกับวาเนสซ่าที่เป็นตำรวจสาว ซึ่งวาเนสซ่าก็ได้ทักเรื่องแผลที่มือของไมค์ ก่อนที่เธอจะอาสาเข้าไปทำแผลให้กับเขา วาเนสซ่าได้บอกกับไมค์ว่านี่คือสถานที่โปรดของเธอครั้งหนึ่งในวัยเด็ก เธอมาเที่ยวที่นี่บ่อยมากและรู้สึกผูกพันกับมันแบบสุดๆ หลังจากนั้นวาเนสซ่าก็พาไมค์เดินสำรวจดูรอบๆร้าน วาเนสซ่าได้ถามกับไมค์ว่าได้ทำความรู้จักกับพวกเขาแล้วหรือยัง ก่อนที่เธอจะเดินไปที่เวทีและกดปุ่มสีแดงที่เรียกว่า Showtime ซึ่งนั่นเป็นปุ่มที่สั่งการให้เหล่าอนิเมโทนิกออกมาทำการแสดง พวกมันเล่นดนตรีและร้องเพลงอยู่สักครู่หนึ่งก่อนที่เครื่องจะขัดข้อง วาเนสซ่าได้บอกกับไมค์ว่าสาเหตุที่ทำให้ที่นี่ปิดตัวลง เนื่องจากเหตุการณ์เด็กหายเมื่อหลายปีก่อน จากนั้นวาเนสซ่าก็คว้าเข็มกลัดรปภมาติดให้กับไมค์ก่อนที่ทั้งคู่จะบอกลากันในตอนเช้าวาเนสซ่าได้บอกกับไมค์ว่าเอาไว้เธอจะมาเยี่ยมเขาอีก ซึ่งไมค์ก็ต้องขอตัวกลับบ้านกลับไปดูแลแอบบี้ต่อ โดยที่การสนทนาของทั้งคู่ถูกจับตามองโดยเจฟ เมื่อเห็นว่าทางสะดวกแล้วเจฟจึงได้ติดต่อกลับไปหาแม็ก แล้วบอกให้แม็กขับรถพาคนเข้ามาได้เลย แม็กได้ตามชายสองคนมาสมทบกับเจฟ โดยที่คนแรกเป็นชายแก่รูปร่างสูงใหญ่ที่มีชื่อว่าแฮงค์ ส่วนอีกคนเป็นเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่าคาว ทั้งสามคนได้แยกย้ายกันไปทำลายข้าวของภายในร้านพิซซ่า เพื่อทำให้ไมค์ที่อยู่ในฐานะรปภถูกไล่ออกที่ไม่ดูแลข้าวของให้เรียบร้อย แฮงค์นั้นรับหน้าที่ทำลายข้าวของที่โต๊ะอาหาร ส่วนคาวก็ขอตัวเข้าไปจัดการที่ห้องครัว คาวที่ได้ยินเสียงบางอย่างดังออกมาจากตู้เย็นเขาจึงได้ลองเปิดมันดู ก่อนที่เขาจะได้พบกับเจ้าคัพเค้กหุ่นอนิเมโทรนิกตัวเล็กอยู่ภายในนั้น ในขณะที่คาวกำลังสงสัยว่าเจ้านี่มันคือตัวอะไรกันแน่ เจ้านายของเจ้าคัพเค้กอย่างเจ้าชิกะก็ได้โผล่ออกมา ชิกะได้โยนเจ้าคัพเค้กเข้าใส่หน้าของคาว และทำให้คาวถูกคัพเค้กขย้ำหน้าต่อหน้าต่อตาของแฮงค์ จากนั้นชิกะก็ได้ส่งสายตามาหาแฮงค์ว่าแกคือรายต่อไป ซึ่งนั่นก็ทำให้แฮงค์ถึงกับขวัญกระเจิงและรีบวิ่งหนีไป เจฟที่มองเห็นแฮงค์วิ่งหนีตายผ่านทางจอมอนิเตอร์ เขาก็เลยเกิดความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับแฮงค์จึงได้เดินตามออกมาดู แฮงค์ได้รีบวิ่งหนีเจ้าชิกะไปซ่อนตัวอยู่ในห้องห้องหนึ่ง แต่โชคร้ายว่าห้องห้องนั้นดันเป็นที่ซ่อนของเจ้าบอนนี่ ซึ่งนั่นก็ทำให้แฮงค์ถูกบอนนี่เล่นงานจนตายคาที่ เจฟที่เดินตามมาดูและเห็นว่าแฮงค์ถูกบอนนี่เล่นงาน เขาจึงได้รีบวิ่งหนีตายกลับไปที่ห้องควบคุมอีกครั้ง เจฟพยายามมองดูจอมอนิเตอร์ว่าหุ่นแต่ละตัวอยู่ตรงจุดไหนกันบ้าง ก่อนที่เขาจะได้เห็นเจ้าชิกะกับเจ้าบอนนี่ที่ยืนอยู่ตรงหน้าห้อง ซึ่งพวกมันทั้งสองตัวได้ปล่อยเจ้าคัพเค้กผ่านมาทางช่องแอร์ เจฟที่เห็นแบบนั้นจึงได้จัดการยันฝาช่องแอร์เอาไว้ก่อนที่เจ้าคัพเค้กจะเข้ามาได้ เขารีบหนีออกมาจากห้องควบคุมและได้เผชิญหน้ากับฟ็อกซี่ ก่อนที่เจฟนั้นจะถูกฟ็อกซี่พุ่งเข้ามาจู่โจมอย่างรวดเร็ว ซึ่งนั่นก็ทำให้เจฟเสียชีวิตเป็นรายที่สาม ทางด้านของแม็กที่รออยู่ด้านนอกและขาดการติดต่อจากเพื่อนๆ เธอจึงได้เดินสำรวจเข้ามาข้างในร้านว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แม็กได้พบกับเด็กผมสีน้ำตาลที่วิ่งหนีเธอไป เธอจึงได้ตัดสินใจเดินตามเด็กคนนั้นไปด้วย เด็กผมสีน้ำตาลได้พาตัวแม็กมาที่ห้องห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องของเฟรดดี้ แม็กที่ไม่เคยเห็นหุ่นอนิเมโทรนิกมาก่อนจึงได้เกิดความสงสัย เธอจึงได้ยื่นหน้าเข้าไปใกล้ปากของเฟรดดี้ ก่อนที่เจ้าเฟรดดี้จะจัดการขย้ำเธอจนขาดครึ่งท่อน ทางด้านของไมค์ที่กลับมาถึงบ้านแล้ว เขาก็ได้เข้ามาบอกข่าวดีกับน้องสาวว่าเขาได้งานทำแล้ว ก่อนที่ไมค์จะยื่นตารปภให้กับแอบบี้ดู ซึ่งในตอนแรกก็ดูเหมือนว่าแอบบี้จะไม่ค่อยสนใจ แต่พอลับตาพี่ชายไปแล้ว แอบบี้ก็รีบไปเปิดลิ้นชักดูตาของพี่ชายทันที แต่ภายในลิ้นชักนอกจากตาประจำตัวของพี่ชายแล้ว ยังมีจดหมายฟ้องร้องของป้าเจนในการแย่งสิทธิ์เลี้ยงดูแอบบี้ ซึ่งแอบบี้นั้นรู้ดีว่าป้าเจนนั้นมีนิสัยใจคอเป็นยังไง และเธอไม่มีทางยอมไปอยู่กับป้าเจนแน่ๆ แต่ที่เธอไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็คือเรื่องที่พี่ชายคอยปกป้องเธอมาโดยตลอด เธอโกรธเขาที่เขาไม่ใส่ใจและให้เวลากับเธอมากเท่าที่ควร แต่ทุกอย่างที่ไม้ทำไปก็เพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูแอบบี้ และไม่ต้องการส่งตัวน้องสาวคนนี้ไปอยู่กับป้าใจร้าย แอบบี้ที่เข้าใจทุกอย่างหมดแล้วจึงได้ขอโทษไม้ และสัญญาว่าเธอจะเป็นเด็กดีไม่ทำให้ไม้ต้องลำบากใจอีก แต่ไม้ก็ต้องสัญญาว่าจะไม่ส่งตัวเธอไปอยู่กับป้าเจน ซึ่งทั้งคู่ก็ตอบตกลงและกลับมาเป็นพี่น้องที่สนิทกันเหมือนเดิม คืนนั้นก่อนที่ไม้จะไปทำงานไม้ได้พยายามติดต่อไปหาแม็ก แต่ทว่าแม็กก็ไม่ยอมรับสาย จึงทำให้ไม้ต้องตัดสินใจพาตัวแอบบี้ไปที่ทำงานด้วย เขาได้ทำการสร้างเต็นท์เล็กๆให้น้องสาวได้พักผ่อน ส่วนตัวเองก็จะขอตัวไปเก็บกวาดร้านที่ได้รับความเสียหาย หลังจากที่ไม้เก็บกวาดร้านจนเรียบร้อยแล้วเขาก็ผล็อยหลับไป แต่ทว่ากลางดึกคืนนั้นแอบบี้ก็สะดุ้งตัวตื่นขึ้น เธอได้ยินเสียงเหมือนกับว่ามีใครบางคนเรียกชื่อเธอ แอบบี้จึงได้เดินเข้าไปปลุกไม้แต่ทว่าไม้ก็ไม่ยอมตื่น เธอจึงได้ตัดสินใจเดินตามเสียงนั้นไปด้วยตัวคนเดียว แอบบี้ที่เจอเข้ากับหุ่นอนิเมทรอนิกทั้งสี่ตัวก่อนที่เธอจะส่งเสียงกรีดร้องออกมา ซึ่งเสียงของน้องสาวก็ทำให้ไม้สะดุ้งตัวตื่นขึ้น ไม้ที่หันกลับไปไม่เห็นแอบบี้จึงได้พยายามวิ่งตามหาน้องสาวจนทั่วทั้งร้าน ก่อนที่เขาจะได้พบกับแอบบี้ที่ถูกหุ่นอนิเมทรอนิกล้อมตัวเธอเอาไว้ แอบบี้ได้เดินแหวกฝูงหุ่นออกมาแล้วบอกกับพี่ชายว่า พวกนั้นตลกดีพวกเขาแค่จั๊กจี้เธอ อีกทั้งยังบอกพี่ชายด้วยอีกว่าหุ่นอนิเมโทรนิกพวกนั้นมันมีชีวิต มันสามารถโต้ตอบกับเธอได้และเคลื่อนไหวเหมือนกับคนปกติธรรมดาทั่วไป ซึ่งนั่นก็สร้างความประหลาดใจให้กับไม้เป็นอย่างมาก แต่ว่าไม้ก็ไม่ยอมกระโตกกระตากเพราะเกรงว่าน้องสาวจะได้รับอันตราย เขาบอกให้แอบบี้บอกลาพวกหุ่นซะเราจะกลับบ้านกันแล้ว แอบบี้จึงได้เดินเข้าไปกอดเฟรดดี้ แล้วบอกกับพวกหุ่นว่าเอาไว้เจอกันใหม่คืนนี้ ไม้ได้พาตัวแอบบี้กลับมานอนต่อที่บ้าน และได้มองดูรูปภาพของแอบบี้อย่างจริงจังเป็นครั้งแรก ปรากฏว่าแอบบี้นั้นวาดรูปภาพเด็กทั้งห้าคน ซึ่งดูคล้ายกับเด็กทั้งห้าคนในความฝันของไม้ ไม้จึงได้รอให้แอบบี้ตื่นเพื่อจะได้ถามความจริงกับเธอว่าแอบบี้เป็นคนวาดภาพพวกนั้นขึ้นมาเองหรือเปล่า ก่อนที่เขาจะยื่นภาพภาพหนึ่งที่แอบบี้วาดให้แอบบี้ดู ซึ่งมันเป็นภาพของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกจับตัวใส่รถไป ไม้จึงได้พยายามอธิบายกับแอบบี้ว่านี่คือภาพของจาเรตที่ถูกลักพาตัวไป เขาอยากรู้ว่าแอบบี้รู้อะไรเกี่ยวกับผู้ชายคนนั้นบ้าง แอบบี้ก็เลยบอกว่าเธอไม่รู้เรื่องอะไร เธอแค่วาดภาพตามคำสั่งของเด็กชายผมทอง เข้าสู่คืนวันที่สี่ ในตอนนี้วานิสซ่าได้เดินทางมาถึงที่ร้านก่อนหน้าของไมค์ เธอยืนจ้องมองรูปภาพใบหนึ่งอยู่ที่นั่น ซึ่งมันเป็นภาพกระต่ายตัวสีเหลืองพร้อมกับเด็กทั้งห้าคน เมื่อไมค์กับแอบบี้มาถึงที่ร้าน แอบบี้ก็รีบพุ่งตัวไปเล่นกับหุ่นอนิเมโทรนิกทันที ไมค์พยายามถามความจริงกับวานิสซ่าว่าจริงๆแล้วหุ่นพวกนี้ขยับเองได้ด้วยหรอ วานิสซ่าก็เลยบอกว่าเธอจำไม่ค่อยได้แล้วตอนนั้นเธอเด็กมากๆ แอบบี้ที่ขอร้องให้หุ่นอนิเมโทรนิกทุกตัวช่วยเธอสร้างฐานทัพ ซึ่งพวกมันก็ช่วยกันอย่างขยันขันแข็ง โดยมีวานิสซ่ากับไมค์ที่คอยช่วยเหลือน้องอีกแรง หลังจากที่สร้างฐานทัพเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเขาก็ล้มตัวลงนอนอย่างมีความสุข นี่เป็นครั้งแรกที่แอบบี้มีทั้งเพื่อนและพี่ชายอยู่พร้อมหน้ากัน หลังจากที่สร้างฐานทัพให้น้องสาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไมค์ก็ออกเดินสำรวจรอบร้านกับวานิสซ่าต่อ เขาได้เจอเข้ากับหุ่นอนิเมโทรนิกตัวหนึ่งที่ว่างเปล่า และมีลักษณะภายในคล้ายกับสปริงสูท วานิสซ่าที่เตือนไมค์ว่าอย่าเข้าใกล้หุ่นตัวนี้ เพราะถ้ามีอะไรเข้าไปข้างในนั้นกลไกของมันจะทำงานทันที วานิสซ่าจึงได้ลองเอาไม้กวาดแหย่เข้าไปในหุ่นตัวนั้น ก่อนที่สปริงสูทจะทำงานรัดไม้กวาดอันนั้นจนแตกละเอียด วานิสซ่าที่บอกกับไมค์ว่าถ้าใครก็ตามเข้าไปในหุ่นตัวนั้นจะกลับออกมาไม่ได้อีกเลย ซึ่งไมค์ก็คิดว่าเจ้าสิ่งนี้มันดูอันตรายมากกว่าที่จะอยู่ในร้านพิซซ่าได้ เขาเริ่มสงสัยในตัวของวานิสซ่าที่เริ่มรู้เรื่องราวเกี่ยวกับร้านมากกว่าเขาซะอีก ไมค์พยายามซักถามวานิสซ่าว่ามีอะไรอยากจะบอกเขาหรือเปล่า อะไรก็ตามที่เธอเก็บเป็นความลับและไม่ได้บอก เกิดอะไรขึ้นกับพวกเด็กที่หายไป วานิสซ่าจึงได้พยายามบ่ายเบี่ยงแล้วเดินหนีไปโดยที่บอกกับไมค์แค่ว่า ให้ไมค์รีบพาตัวแอบบี้ออกไปจากที่นี่ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ทางด้านของแอบบี้ที่กำลังเล่นสนุกสนานอยู่กับหุ่นอนิเมโทรนิกอยู่นั้น เธอก็ได้เผลอไปคว้าสายกีตาร์ของบอนนี่เข้าให้และทำให้ถูกไฟช็อต โชคยังดีที่แอบบี้แค่สลบไปและได้สติกลับคืนมา ซึ่งนั่นก็ทำให้วานิสซ่ายื่นคำขาดกับไมค์ว่าห้ามพาแอบบี้กลับมาที่นี่อีก เมื่อติดต่อแม็กไม่ได้และไมค์หมดสิ้นแล้วซึ่งหนทาง ไมค์จึงได้ยอมติดต่อไปหาป้าเจนเพื่อขอร้องให้ป้าเจนช่วยดูแลแอบบี้ในช่วงระหว่างที่เขาจะย้อนกลับไปทำงานคืนที่สี่ทันทีที่แอบบี้ได้เห็นหน้าป้าเจนเธอก็โกรธไมค์มากๆ และต่อว่าพี่ชายที่ผิดสัญญา เธอเดินเข้าไปขีดเขียนรูปภาพวาดของไมค์ด้วยความโมโห ก่อนที่จะเข้าสู่คืนวันที่ห้าไมค์ได้เดินทางไปที่ร้านขายยา และจัดการซื้อยานอนหลับจำนวนหนึ่งติดตัวมาด้วย เขาได้จัดการกินยาพวกนั้นและผล็อยหลับไปบนโต๊ะทำงาน และทำให้ไมค์ได้ย้อนกลับเข้ามาในฝันอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ไมค์ตั้งใจจะเข้ามาถามเด็กผมทองว่า เขาบอกให้แอบบี้วาดภาพพวกนั้นทำไม และเด็กผมทองต้องการอะไรจากแอบบี้กันแน่ เด็กผมทองก็เลยบอกว่าพวกเราต้องการแอบบี้ ก่อนที่เด็กทุกคนจะรุมกันทำร้ายไม้จนทำให้ไม้ได้สติกลับคืนมา ไม้นั้นพบว่าตัวเองถูกจับมาล็อกเอาไว้อยู่บนเก้าอี้ โดยมีเครื่องจักรหัวหมีกำลังพุ่งตรงมาทางเขา ซึ่งมันเป็นเครื่องจักรอันเดียวกันกับที่รปภคนแรกเจอ แต่ครั้งนี้โชคยังดีที่ไม้สามารถดิ้นหลุดออกมาจากเก้าอี้ได้สำเร็จ เขาก็เสือกกระสนหนีตายไปที่ซากกองอนิเมโทรนิก และได้พบเข้ากับศพของแม็กรวมไปถึงคนอื่นๆที่นั่นด้วย ไม้พยายามวิ่งหนีเอาชีวิตรอดออกมาจากห้องห้องนั้น แต่ก็ถูกเจ้าฟ็อกซี่มาดักหน้าขวางทางเขาเอาไว้ ก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่บ้านของไม้ โดยมีป้าเจนพยายามจะปรับความเข้าใจกับแอบบี้ แต่ทว่าแอบบี้ก็ไม่ยอมเปิดประตูให้กับป้าเจน ป้าเจนที่ทำอะไรไม่ได้จึงได้เดินมานั่งลงที่โซฟา ก่อนที่ภาพเบื้องหลังจะเผยเห็นว่าเจ้าโกลเด้นเฟรดดี้ได้ตามแอบบี้มาจนถึงบ้านหลังนี้แล้ว ฟากของแอบบี้ที่ได้ยินเสียงเรียกของเด็กผมทองเธอจึงได้ออกมาจากห้อง จากนั้นพวกเขาก็เรียกแท็กซี่เพื่อมุ่งหน้าไปยังร้านพิซซ่า โดยที่วิญญาณของเด็กผมทองคนนั้นจริงๆแล้วก็คือเจ้าโกลเด้นเฟรดดี้ตัวนี้นี่เอง ทางด้านของไม้ที่ได้สติกลับคืนมาเขาก็พบว่าตัวเอง ถูกให้ความช่วยเหลือโดยวานิสซ่าที่เข้ามาเจอเขาในจังหวะนั้นพอดี ในตอนนี้แอบบี้ได้ถูกพาตัวมาถึงร้านพิซซ่าเรียบร้อยแล้ว ส่วนวานิสซ่าก็เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี แปดสิบ ให้ไม้ฟังว่า เกิดเหตุการณ์เด็กห้าคนได้หายตัวไปที่ร้านพิซซ่าแห่งนี้ พวกตำรวจได้พากันมาค้นที่นี่จนทั่วแต่ทว่าพวกเขาก็ไม่พบใคร แต่มีหนึ่งสถานที่ที่พวกเขาไม่เคยเข้าไปตรวจมัน ซึ่งนั่นก็คือภายในหุ่นอนิเมโทรนิกพวกนั้น นอกจากมันจะโหดเหี้ยมแล้วมันยังเป็นคนที่ฉลาดมากๆ จริงๆแล้วหุ่นอนิเมโทรนิกทุกตัวมีวิญญาณของเด็กทั้งห้าสิงอยู่ ไมค์จึงได้ถามวานิสซ่าต่อไปว่าแล้วเธอรู้ไหมว่ามันเป็นใคร วานิสซ่าจึงได้ยื่นรูปถ่ายรูปหนึ่งให้ไมค์ดู ก่อนที่จะบอกกับไมค์ว่านั่นรูปของเธอ ส่วนฆาตกรก็คือคนที่อยู่ในชุดกระต่ายสีเหลือง คนทั่วไปเรียกมันว่าสปริงแท็บแต่ฉันเรียกเขาว่าพ่อ จริงๆแล้วพ่อของวานิสซ่าก็คือเจ้าของร้านอาหารพิซซ่าร้านนี้ ไมค์ได้ยินแบบนั้นจึงได้ขอร้องให้วานิสซ่าช่วยเขา แต่ทว่าวานิสซ่าก็ทำใจไม่ได้ที่จะต้องเผชิญหน้ากับพ่ออีกครั้ง เธอให้กุญแจรถตำรวจกับไมค์ก่อนที่ไมค์จะรีบขับไปที่ร้านพิซซ่าทันที ไมค์ได้แอบลอบเข้าไปผ่านทางช่องแอร์ และได้เห็นเจ้าบอนนี่กับเฟรดดี้กำลังร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนาน ไมค์จึงได้ทำการสาดน้ำใส่พื้นเวที ก่อนที่เขาจะยิงปืนช็อตไฟฟ้าลงไปในน้ำและทำให้พวกหุ่นถูกช็อต ซึ่งนั่นก็ทำให้หุ่นบอนนี่กับเฟรดดี้หยุดการทำงานไปชั่วคราวได้ ในตอนนี้เจ้าชิกะได้พาตัวแอบบี้มาที่ห้องห้องหนึ่ง ที่ดูจากลักษณะแล้วคล้ายกับเป็นห้องทำหุ่นอนิเมโทรนิก มันพยายามยัดร่างของแอบบี้เข้าไปในหุ่นสปริงสูทตัวนั้น แต่โชคยังดีที่ไมค์สามารถตามมาช่วยเหลือน้องสาวเอาไว้ได้ทัน แล้วใช้ปืนช็อตไฟฟ้ายิงเข้าใส่ชิกะจนมันหยุดการทำงาน แต่ในระหว่างที่ไมค์กำลังจะพาตัวน้องสาวนี้ออกไปจากที่นั่น เขาก็ถูกจู่โจมโดยเจ้าคัพเค้กที่พุ่งเข้ามากัดเขา ไมค์จึงได้บอกให้แอบบี้รีบหนีไปไม่ต้องรอเขา แอบบี้จึงได้วิ่งหนีต่อมาเรื่อยๆจนกระทั่งเธอหลุดเข้ามาในห้องของฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่ที่ได้ยินเสียงของแอบบี้จึงได้ออกตามล่าเธอทันที แอบบี้พยายามหลบซ่อนตัวจากการตามหาของฟ็อกซี่ ก่อนที่เธอจะกระโจนตัวเข้าไปในบ่อบอลและทำให้ฟ็อกซี่หาตัวเธอไม่เจอ ฟากของไมค์เขาก็ได้คว้ากระบองช็อตไฟฟ้าช็อตเข้าใส่เจ้าคัพเค้กจนทำให้มันหยุดการทำงาน เขาพยายามวิ่งตามหาน้องสาวจนทั่วทั้งร้านจนกระทั่งได้เผชิญหน้ากับเจ้าสปริงแท็บบอสใหญ่สุดของร้านพิซซ่าเฟสแบร์ร้านนี้ ไมค์พยายามยิงปืนช็อตไฟฟ้าเข้าใส่มันแต่ทว่าก็ทำอะไรเจ้าสปริงแท็บไม่ได้ ก่อนที่เขาจะถูกมันเหวี่ยงร่างจนกระเด็นกระดอนออกไป ในตอนนี้เจ้าฟ็อกซี่ได้ตามหาตัวแอบบี้จนเจอแล้ว ในขณะที่มันกำลังตั้งท่าจะจู่โจมเข้าใส่แอบบี้ จู่ๆฟ็อกซี่ก็ถูกกระแสไฟฟ้าช็อตจนหยุดการทำงานไปด้วยอีกตัว เป็นวาเนสซ่าที่ตามมาช่วยเหลือแอบบี้เอาไว้ได้ทัน ฟากของไมค์ก็ถูกเจ้าสปริงแท็บเล่นงานจนสะบักสะบอม ในจังหวะที่สปริงแท็บจะจัดการกับไมค์ด้วยมีด มันก็ได้ยินเสียงตะโกนเรียกของวาเนสซ่าว่าพ่อหยุดนะ ซึ่งนั่นก็ทำให้สปริงแท็บยอมถอดหัวหุ่นของมันออกมา เผยให้เห็นความจริงว่าจริงๆแล้วพ่อของวาเนสซ่าก็คือสตีฟ ฝ่ายจัดหางานที่เป็นคนจ้างไมค์เข้ามาทำงานที่นี่ สตีฟได้อ่านดูประวัติของไมค์โดยละเอียดแล้วว่า ครอบครัวของเขาเหลือแค่เขากับน้องสาวอีกหนึ่งคนเท่านั้น ซึ่งนั่นก็เหมาะมากที่จะทำให้แอบบี้กลายเป็นหุ่นอีกตัวของร้านพิซซ่าเฟตแบร์ และแผนการทุกอย่างก็ได้จัดเตรียมเอาไว้หมดแล้วถ้าวาเนสซ่าไม่เข้ามาขวาง วาเนสซ่าได้บอกกับเจ้าสปริงแท็บทั้งน้ำตาว่า พอสักทีเถอะพ่อจบมันได้แล้ว แต่ทว่าเจ้าสปริงแท็บก็ไม่ยอมฟังแล้วใช้มีดกระซวกเข้าใส่วาเนสซ่า ฟากของไมค์ที่เห็นแบบนั้นก็เลยได้จังหวะรีบวิ่งหนีไป เขาจัดการสับคัตเอาท์ไฟของร้านพิซซ่าให้ไฟดับ ส่วนแอบบี้ก็รีบทำตามแผนที่ได้วางเอาไว้กับพี่ชาย เธอได้ทำการติดภาพวาดภาพหนึ่งลงไปบนบอร์ด ก่อนที่ไมค์จะสับคัตเอาท์ให้ไฟฟ้ากลับไปใช้งานได้ตามปกติเหล่าหุ่นอนิเมโทรนิกทุกตัวได้มารวมตัวกันมองดูภาพวาดภาพนั้น ซึ่งมันเป็นภาพวาดของกระต่ายสีเหลืองที่ชั่วร้ายที่ทำการฆ่าทุกคน และทำให้ดวงวิญญาณของพวกเขาต้องติดอยู่ในหุ่นอนิเมโทรนิก ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเจ้าหุ่นสปริงแท็บหลอกทุกคนเอาไว้ว่า ผู้บุกรุกทุกคนที่เข้ามาในสถานที่นี้คือคนที่ชั่วร้าย และทำให้หุ่นอนิเมโทรนิกทุกตัวต้องฆ่าคนพวกนั้น ในตอนนี้ความจริงทุกอย่างได้ถูกเปิดเผยแล้ว ซึ่งนั่นก็ทำให้หุ่นอนิเมโทรนิกทุกตัวโกรธแค้นเจ้าสปริงแท็บเป็นอย่างมาก พวกมันเดินกรูกันเข้ามารุมทำร้ายเจ้าสปริงแท็บ ส่วนพวกของไม้รวมไปถึงวาเนสซ่าก็รีบหนีออกมาจากร้านพิซซ่าทันทีเหล่าบรรดาหุ่นอนิเมโทรนิกได้ลากร่างของสปริงแท็บเข้าไปในร้าน จากนั้นภาพเหตุการณ์ก็ได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบันอีกครั้ง ในตอนนี้ไมค์ได้รับสิทธิ์ในการเลี้ยงดูแอบบี้แต่เพียงผู้เดียว หลังจากที่ผู้ตำรวจพบศพของป้าเจนที่ถูกเจ้าโกลเด้นเฟดดี้ฆ่าตาย ทั้งสองคนได้ขับรถเดินทางไปเยี่ยมวาเนสซ่าที่โรงพยาบาล ซึ่งในตอนนี้วาเนสซ่ายังไม่ได้สติกลับคืนมาและกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา ในฉากสุดท้ายของเรื่องเราจะพบว่าเจ้าสปริงแท็บตอนนี้ยังไม่ตาย และพยายามขอร้องความเมตตาจากหุ่นอนิเมโทรนิกพวกนั้น แต่ทว่าหุ่นอนิเมโทรนิกหรือพวกเด็กๆก็จัดการปิดประตูใส่หน้ามัน ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ในฉาก end credit ของเรื่อง แท็กซี่ที่จอดรถรับแอบบี้กับโกลเด้นเฟรดดี้ไปที่ร้านพิซซ่านั้น ได้ถูก jump scare โดยเจ้าบอลลูนบอย ที่เจ้าโกลเด้นเฟรดดี้เผลอลืมทิ้งเอาไว้ในรถ ก็เป็นอันจบภาคแรกโดยสมบูรณ์ครับ โดยส่วนตัวแล้วขนาดผมไม่ใช่fanboy Five Nights at Freddy's ผมยังมองออกเลยครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกสร้างออกมาขายแฟน Five Nights at Freddy's โดยเฉพาะ ในตัวหนังเต็มไปด้วย Easter egg มากมาย ที่คาดคะเนจากสายตาคร่าวๆแล้วอาจจะมีนับร้อยจุดเลยก็ได้ มีหนำซ้ำตัวหนังก็ยังสนุกในแบบของมันเอง ต่อให้คุณไม่ใช่แฟนเกมนี้ก็ยังดูหนังเรื่องนี้ได้อย่างสนุกเหมือนกัน ถึงแม้ว่าภาพยนตร์เรื่อง Five Nights at Freddy's นั้น จะได้รับคะแนนจากนักวิจารณ์ทั่วไปค่อนข้างต่ำ แต่ทว่าในฝั่งคนดูกลับชื่นชอบภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆ ซึ่งผมบอกเลยครับว่าอย่าเพิ่งเชื่อใครทั้งนั้น จนกว่าคุณจะได้สัมผัสมันด้วยตาของคุณเอง และถ้าหากคุณเป็นแฟนเกม Five Nights at Freddy's อยู่แล้วล่ะก็ นี่คือภาพยนตร์สยองขวัญที่คุณไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Five Nights at Freddy's ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบายครับ